Let's go, let's go ไป มื้อนี้มาหาบข้าว ฝนตกก็เลยได้หาบ เมื่อยหลาย ตกคันแทหลายเทื่อแล้ว เมียเด้อ บ่แม่นผัวตก ลาวละบ่เมื่อย ข้อยละเมื่อย เซาแฮบๆ แล้ว แดดจ้า บรรยากาศก็ดีดีพี่น้อง ลาวมัดแต่เช้าๆ พุ้น ก็สิได้หาบ มันอยู่ไกลหมู่ไฮ่นาน่ะ มันอยู่โพนโพด มีแต่โพน ป่าเข้ามาบ่ได้ รถเกี่ยวข้าวเข้าบ่ได้ แล้วก็อันนี้ก็เป็นข้าวดอ มันก็เลยยากแหน่จักหน่อย มันบ่มีทางเข้า เพราะว่าไฮ่พวกนี้มันน้ำบ่ถึง ก็เลยได้ใส่ข้าวดอแหม มันจะ โอ้ย เมื่อยแบบนี้ เซาแหบๆ อยู่ ข้อยสิบ่ตกคันแทบ่ คาถ่ายวิดีโอ โอเค ปู ล้มลงหั้นได้เฒ่า <laughs> นาก็ไกลหลาย ย่างเพื่อสิฮอด ฟาดแล้วแล้วก็ตากแห้งบัดนี้ อันนี้ก็ตัดซะ คัดซะเนี่ยป้า เห็นคัด เทคนิคคำคัด ขวางไหม ตากแดดจัก 3-4 มื้อ แล้วก็ฟาด ก็สิได้แบกเอานี้นะ อันถ้าฝนตก ฝนตกห้ำสองมื้อแล้วไหม พี่น้อง ทางเข้าก็ยากเด้บาดนี้ ล้อมไว้เบิดแล้ว โอเคบ่ป้า โอเค เออ บ่ดาวศูนย์ ยาก ล้อมเจ้าของ ปิดกั้นเจ้าของละบาด ทางไปก็ยาก เห็นไหม แบกมาแต่ไปนะ ไกลๆ พู้น ลาวเฮ็ดหยังก็บ่เคยเมื่อยดอก แต่ข้อยน่ะเมื่อย ไป โอเค เก่งแท้ ไป ตามลาวไปพี่น้อง ฝรั่งกับคนไทยนี่มันต่างกันอีหลี เฮ็ดผู้เดียวก็เมื่อยแล้วข้อย นี่บ่เคยออกเข้าฮ่มจักเทื่อ จนเอื้อยเพิ่นโทรมาด่าเมียลงเฟซบุ๊ก เข้าฮ่มแหน่ ใส่หมวกแหน่ เพิ่น บ่เคยใส่ฮะ โก้ มานำหยัง อ๋อ เหี่ยซ้ำ ใกล้สิฮอดแล้วก็ได้ จะเลี้ยงตากแดดบาด เลี้ยงข้าวก่อนเด้อพี่น้องเด้อ เขาก็เฮ็ดเป็นสอนมามื้อเดียว เมื่อเช้าก็สอนมัดข้าว มัดข้าวแล้ว มัดน้อยๆ เพราะว่าสิฟาดเองเด้ บ่เอารถเด้ เอาไว้ให้งัวกิน โอเคปะ
โอเค
Yes. Easy. บ๊ายบาย
บ๊ายบาย.